สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึงห้า
แล้วเราไปทำไปทำงานอะไรต่างประเทศครับ
ก็ไปสืบคดีเนี่ยแหละ ไปตามเรื่องราวต่างๆ
คดี
ก็ไปเจออีธานฮันท์ที่นั่น
เกี่ยวกับ
อีธานฮันท์มันก็อยู่ที่เนี่ยมันอยู่เชียงรายมาก่อนมันก็ไปแต่ที่นู่นน่ะ เออ
ครับ
แล้วคุณอยู่เชียงรายยังไงไม่รู้จักอีธานฮันท์รู้จักไหม
รู้รู้จักครับรู้ คุณเคยทำบัตรประชาชนหายไหม
ไม่เคย ไม่เคยทำหายนะ อืมนอกจากส่ง
ไม่เคยทำหาย
เอ่อนอกจากมีการส่งสำนงสำเนาอะไรกันอย่างเงี้ยอาจจะมี แต่
ให้กับใครไปครับ
บางทีก็ส่งให้เอ็ดเวิร์ดมั่ง ให้กับโทนี่ มากัส เยอะแยะไปหมดอ่ะ
โทนี่มากัสคือใครครับ
ก็คือเพื่อนผมเนี่ยแหละ ก็คือบางทีเขาอยู่มาเมืองไทยเขาเป็นคนออสเตรเลียอย่างเงี้ย เป็นแอฟริกาอย่างเงี้ยก็มาเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าอีธานฮันท์เราก็ส่งให้
แล้วเราแล้วคุณเนี่ย แล้วคุณได้เซ็นกำกับทุกครั้งไหม
อีธานฮันท์ ฮะ
คุณได้เซ็นกำกับทุกครั้งไหมครับที่ให้เอกสารแก่ผู้อื่นไปทำธุรกรรมอย่างอื่นที่คุณไม่ดำเนินการเองอ่ะ
เซ็น เซ็น เซ็น
เซ็นกำกับเนาะนะครับ
เซ็น
อ่าเราต้องระมัดระวัง แล้วปัจจุบันเนี่ยประกอบอาชีพอะไร
ผมเหรอ ผมทำหลายอย่าง
อ่า
อ่า
หลักๆครับ
ทำหลายอย่างก็ทำค้าขายนำเข้าส่งออกก็มี แล้วก็ อยู่ที่สำนักงานสืบสวนสอบสวนตลปก็มี อ่า
สำนักสืบสวนสอบสวนปปป
ตลป
ตรป
ใช่ตลป อ้าว
ตำแหน่งอะไรครับ
อะไรนะ ผมเหรอ
ตำแหน่งอะไร
ผมเป็นตำแหน่งรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับครับ
อ่ารองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนตลป
ครับ
อ่า
ทำมากี่ปี
อยู่มาเหรอ ก็เจ็ดแปดปีแล้วนะ ตรงนี้เนี่ย
เจ็ดแปดปีเนาะ
เออ คุณต้องรู้จักอีธานฮันท์ดิ
อ่าการศึกษาครับ อีธานฮัน
เออ
อ่าครับ
อีธานฮันท์คุณรู้จักไหม ผมว่าถ้าอยู่เชียงรายต้องรู้จักอีธานฮันท์
เอาตรงนี้ก่อน
รุ่นเจ็ดสิบอะ
อ่าครับอย่า ครับผมใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อของผู้บุคคลอื่นเข้ามาเนาะเพราะว่าในการบันทึกเสียงเนี่ยนะครับมันมีการบันทึกเสียงอยู่เนาะนะครับเอาในเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่า
แล้วเราไปทำไปทำงานอะไรต่างประเทศครับ
ก็ไปสืบคดีเนี่ยแหละ ไปตามเรื่องราวต่างๆ
คดี
ก็ไปเจออีธานฮันท์ที่นั่น
เกี่ยวกับ
อีธานฮันท์มันก็อยู่ที่เนี่ยมันอยู่เชียงรายมาก่อนมันก็ไปแต่ที่นู่นน่ะ เออ
ครับ
แล้วคุณอยู่เชียงรายยังไงไม่รู้จักอีธานฮันท์รู้จักไหม
รู้ รู้จักครับรู้จักครับ
อ่า รู้จักใช่ไหม
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเอ่ยอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อของเขาเข้ามาเนาะนะครับใจเย็นนะครับเอาตรงนี้ก่อน นะครับ
เอาเรื่องประเด็นเนี่ยจะแจ้งความเนี่ยให้แจ้งยังไง
อ่ะ ก็แจ้งอย่างนี้แหละครับก็ลงบันทึกประจำวันอยู่นี่แหละครับ
เออ เอาตรงๆเอาชัดๆคือให้แจ้งแจ้งอะไรน้อง คือพี่เนี่ยเป็นรองผู้กำกับเนี่ยอยู่ตลปเนี่ยเออน้องก็อยู่เชียงรายเนี่ยเออก็ก็แจ้งก็รับแจ้งไปในฐานะที่เราทำงานคล้ายๆกันเหมือนกัน
ครับ
อืม
ครับผม
หรือต้องให้โทรหาอีธานฮัน
อ่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องโทรหาเขาครับเดี๋ยวเขาลำบากอีกเนาะ นะครับ
เออ
อ่ะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับข้อมูลอาจจะรั่วไหลเนาะเป็นไปได้ไหม
เอาเป็นไปได้แล้วแล้วรู้ไหมว่าอีธานฮันเนี่ยมันเป็นใคร รู้จักหรือเปล่า ถ้ารู้จักเนี่ยจะไม่พูดคำนี้กับพี่เลย
รู้จักครับเอาอ่ะ อ่าครับครับผมประธานอภัยครับ
เออ
อ่ะ อีธานฮันท์ครับผม
นะ รู้จักไหม นาตาชาโรมานอฟ
รู้จักครับ ครับผมครับ
อ่า
ผมก็ทำตามหน้าที่เนาะพี่ใจเย็นๆนะครับ
เออ แล้วพี่สังกัดอยู่ต้องตลปน้อง
ใจเย็นก่อน
รู้จักไหมหน่วยงานออกจะใหญ่เนี่ยตลปเนี่ย
ครับ รู้จักครับพี่แต่จะให้ผมทำยังไงครับผมก็ ผมก็ทำตามหน้าที่ผมก็ทำงานเนี่ยครับ
เออรู้ว่าทำงานก็ต้องเอาให้มันชัดเจนไม่ต้องถามเราครอบครัวอยู่กับใครอ่ะเอาประเด็นชัดๆเลยแจ้งยังไงทำอะไรยังไงเราจะได้รู้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ก็ต้องบินกลับไปซีแอตเทิลอีกแล้ว
เข้าใจไหมครับ ครับผม
อืม เอาเอายังไงว่ามาเลย หนึ่งสองสามสี่เราจะได้รู้เราจะได้ทำขั้นตอนต่อไปอย่างนี้ในเวลาประชาชนโดนหลอกอย่างนี้แล้วเขาจะติดต่อยังไง ลำบากนะหรือต้องให้ตลปไปลงพื้นที่สภ.เชียงรายไหม
ครับ โอ้ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
เดี๋ยวพี่จะได้ยกหูไปเลยเนี่ยตลปเนี่ย <coughs> แล้วนี่ก็ต้องจอดรถคุยเนี่ยก็ต้องไปทำธุระนู่นนี่นะก็ต้องมาจอดอยู่บนทางด่วนเนี่ยสรุปคือยังไงเอาให้ชัดๆหรือไม่ได้พี่ต้องบินไปเชียงรายเองหรือพี่จะได้ให้
ใจเย็น เออ
เอายังไง
พี่ครับใจเย็นๆครับพี่ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยอาจจะรั่วไหลนะครับก็ไม่ทราบได้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะทำการตรวจสอบในกองทะเบียนประวัติอาชญากรรมให้นะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีความผิดอะไรเดี๋ยวผมจะออกใบรับรองให้สามฉบับนะครับ
อ่า ก็อย่างนี้ก็จบแล้วเออตรวจสอบเลยจะได้รู้
ครับผม ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
เอาให้มันชัดๆเลยน้อง เออ
ครับผม
พี่เป็นรองผู้กำกับพี่จะมานั่งรออย่างนี้ได้ไง
คุณพี่เคยมีคดีความอะไรไหม
ฮะ
คุณพี่เคยมีคดีความอะไรไหมครับ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเนาะเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ
มีเต็มที่ก็ดูดบุหรี่บนรถเมล์ มีแค่นี้
ครับผม
อ่า
ครับ
เอาลองดูให้พี่หน่อย
ดูว่าใครเอานำข้อมูลของคุณเนี่ยไปแอบอ้างในการทำอะไรเพิ่มเติมที่ว่าผิดกฎหมายอีกไหมเนาะ
อ่าอ่า คือไม่ได้พี่จะได้โทรหาอีธานฮันเพื่อนพี่แล้ว หรือจะให้นาตาชาโรมานอฟไปตรงนั้นก็บอกพี่พี่จะได้จัดการให้มันถูก
อีธานฮัทใจเย็นครับ
เออ คือมันเสียเวลามากเลยทั้งกสทชเนี่ย
ครับแล้วทีนี้ทางประชานุเคราะห์เนี่ยเขาก็
พี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจตำรวจทำงาน
ครับ
นะ
เข้าใจครับพี่
เออ
แต่พี่เป็นถึงรองผู้กำกับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้แล้วกันนะครับ
เออ แล้วอยู่ตลปด้วยเนี่ย
อยู่ตรปด้วย
ตลปรู้จักไหม รู้จักไหมตลปเนี่ย
อ้าวไม่รู้จักครับตรปคืออะไรครับ
ตำรวจปลอมโอเคนะอย่าไปหลอกใครเขาอีกขอบคุณมากครับ